นี่เป็นวิดีโอสุดท้ายของเราเกี่ยวกับการโต้ตอบแขกในร้านอาหารและการ upsell เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ แต่ทราบไหมคะว่าขั้นตอนสุดท้ายนั้นคืออะไร และเป็นขั้นตอนสำคัญมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือการส่งแขกนั่นเองค่ะ เมื่อพนักงานเสิร์ฟสังเกตเห็นแขกเริ่มลุกจากโต๊ะ และเตรียมออกจากร้าน พนักงานจึงเริ่มเดินมาที่โต๊ะเพื่อบริการแขกก่อนออกจากร้าน ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการขอบคุณแขกที่เลือกรับประทานอาหารที่ร้านของเราอย่างเหมาะสม
Thank you very much. Thank you very much.
Thank you very much มีความหมายเหมือนกันเลยก็คือคำว่าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมพูดคำว่า very much แปลว่ามาก แต่ไม่ใช่ so much so much ฟังดูเยอะจนเกินไปค่ะ ประโยคที่สองอาจดูยาวไปหน่อย
I hope you had a pleasant time. I hope you had a pleasant time.
การส่งแขกกลับไปที่ประตู หากเป็นช่วงเวลาที่สะดวก การส่งแขกกลับไปที่ประตูร้านอาหาร ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ดีมากๆ เหมือนกับการที่คุณส่งเพื่อนกลับไปที่ประตูอพาร์ตเมนต์ หรือคุณส่งพวกเขากลับบ้านใช่ไหมคะ การทำเช่นนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจผู้คน และต้องการให้บริการที่ดีที่สุด ไม่ใช่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ดังนั้นคุณสามารถพูดได้ว่า
Let me escort you back. Let me escort you back.
และเมื่อคุณพาแขกไปส่ง คุณควรเดินนำแขก เชิญแขกกลับมาที่ร้านอาหารในครั้งถัดไป การเชิญแขกกลับมาที่ร้านอาหารนั้นสำคัญมากนะคะ มีหลายวิธีในการเชิญแขกให้กลับมา เวอร์ชันสั้นและเวอร์ชันยาวขึ้น มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น มาดูเวอร์ชันสั้นกันก่อนนะคะ
See you again soon. See you again soon.
ที่สำคัญห้ามพูด
See you again tomorrow. See you again tomorrow.
ที่ทำให้ดูเป็นการคาดหวังของธุรกิจจนเกินไป ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะพูดว่า see you again soon พร้อมด้วยรอยยิ้มค่ะ อีกทางหนึ่งที่ดูเป็นมืออาชีพมากกว่าสำหรับผู้จัดการและโฮสต์นั้นก็คือ
We are looking forward to welcome you again soon. We are looking forward to welcome you again soon.
อย่าลืมพูดถึงชื่อร้านอาหารระหว่างการสนทนากับแขก ตอนส่งแขกกลับ เพื่อให้แขกจำชื่อร้านได้ง่ายขึ้น และจำชื่อร้านของคุณได้นะคะ การสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับมื้ออาหาร ในขณะที่ส่งแขกกลับนั้น คุณสามารถพูดกับพวกเขา และสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับมื้ออาหาร ว่าพวกเขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับอาหารมื้อนี้ ด้วยประโยคง่ายๆ
Did you enjoy your meal? Did you enjoy your meal?
หรือถ้าคุณมีข้อจำกัดในภาษาอังกฤษ และต้องการหลีกเลี่ยงคำที่ยาวๆและสับสน สามารถใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ
I hope you had a good time. I hope you had a good time.
แน่นอน คุณสามารถใช้คำว่า good ได้นะคะ แต่คุณยังสามารถใช้คำอื่นๆที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วได้ด้วยจำได้ไหมคะ
Present. Present.
ดังประโยคดังต่อไปนี้
I hope you had a pleasant time. I hope you had a pleasant time.
การสอบถามถึงการเดินทางของแขก ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับร้านอาหารที่คุณทำงานอยู่ อาจเป็นการดีที่จะถามแขกว่าเดินทางอย่างไร การทำความช่วยเหลือหรือไม่ ลองถามด้วยคำถามต่อไปนี้นะคะ แขกมาที่ร้านอาหารอย่างไร แขกมาโดยรถยนต์หรือไม่ แขกต้องการแท็กซี่หรือไม่ หากคุณไม่แน่ใจ คุณสามารถถามได้เสมอ
How are you going back? How are you going back?
คุณสามารถถามอีกครั้งว่า
Would you like us to call a taxi for you? Would you like us to call a taxi for you?
และแน่นอนว่าต้องมีคนเปิดประตูให้แขกเมื่อออกจากร้านเสมอ และอย่าลืมทักทายและพูดคุยกับแขกด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร นั่นเป็นสิ่งสำคัญและสิ่งที่ดีที่สุดหรือสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาจะจำคุณได้นะคะ เราสามารถใช้คำว่า
Thank you for your visit. See you again soon. Thank you for your visit. See you again soon.